กราบขอโอกาสค่ะหลวงตา ครั้งที่แล้วหลวงตาเมตตาเรื่องหนึ่งกับศูนย์ค่ะ ที่บอกว่าเอ่อความมีเกิดจากความไม่มีกับความมีที่เกิดจากความมีเจ้าค่ะ คือเมื่ออย่างเมื่อกี้นี้มันก็มันก็เห็นสิ่งที่หลวงตาบอกคือเมื่อไหร่ก็ตามที่แม้ธรรมที่เกิดมาจากศูนย์นะคะ แต่มันจะมี เหมือนธรรมที่เกิดมาจากศูนย์แต่มักจะจบไปที่หนึ่งเสมอสำหรับอ้อมอะค่ะ อะไรที่เหมือนเป็นธรรม ที่เข้าใจหรือว่าเป็นธรรมที่มาจากศูนย์เนี่ยเจ้าค่ะมันจะมีอาการที่เข้าไปคว้าทันทีเจ้าค่ะ แล้วก็เป็นเป็นต้นเหตุที่เข้าไปขบคิดต่อหรือว่าที่หลวงตาบอกว่ามันยังติดอยู่กับการตรึก กับการดำริอย่างนั้นเจ้าค่ะ กราบขอโอกาสหลวงตาเจ้าค่ะ
ก็อย่างนั้นแน่เพราะว่าเราเข้าใจผิด เราเข้าใจว่า มันต้องเริ่มต้นที่การปฏิบัติธรรมมันต้องมันต้องทุกกิริยาการต้องมันต้องเริ่มต้นมาจากความไม่มีก่อนเป็นศูนย์ แล้วจึงจะเริ่มต้นมีหนึ่งสองสามสี่ห้าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่แท้จริงอะ เราอะพลาดไปเลยคือศูนย์นั่นคือความมี มีความไม่มี แต่เราอะก็ดูความไม่มีไว้ก่อน รู้ความไม่มีตั้งต้นไว้ก่อน แล้วก็ ให้เห็นความมีมาจากความไม่มีแต่การที่เราเริ่มต้นที่ดู ความไม่มีไว้ก่อนรู้ความไม่มีไว้ก่อนในเสี้ยววินาทีนะไม่ใช่ว่านานอะไรในเสี้ยววินาทีที่ ให้เริ่มต้นที่ความไม่มี แล้วก็ให้เห็นความมีเนี่ยมาจากความไม่มีแต่แท้จริงเนี่ยไอ้ความไม่มีแล้วมีตัวเราไปไปรับรู้ถึงความไปไปหมายตรงความไม่มีว่ามันต้องไม่มีก่อนนะ มันมีทั้ง ไอ้ความไม่มีเนี่ยคือความมีที่เราไปหมายไว้นั่นความไม่มีคือต้องไม่มี แล้วก็มีตัวเราไปหมายว่าเนี่ยมันต้องมีความไม่มีก่อนแล้วทุกกิริยาการที่มีมันต้องมีมาจากความไม่มี แล้วก็ดับหายไปในความไม่มีแต่แท้จริงอ่ะ มันยึดทั้งความไม่มีและยึดทั้งความมี
เข้าใจเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างเนี้ย มันจะตามมาด้วยอะไรไหม อาสวะอนุสัยอ่ะ มันจะไม่ได้อย่างใจสักทีแล้วครับแค้นใจ มันจะกลายเป็นว่าไม่ถึงความไม่มีได้อย่างใจสักที ไม่ถึงความไม่มีได้อย่างใจสักที แล้วมันจะมีความคับแค้นใจมีความทุกข์ใจลึกๆลึกๆอยู่ในใจ
กราบขอโอกาสค่ะหลวงตาจริงๆสิ่งที่หลวงตาพูดอะค่ะมันเหมือนมันไม่ได้แสดงออกมาเป็นคำพูดแต่ว่ามันเหมือนเป็น มันเป็นความรู้สึกเป็นพลังงานอะไรที่มันอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เลย พอมันรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาแทนที่มันจะจบไปเหมือนกับว่ารับรู้ไม่มีผู้เสวย แต่มันก็จะมีการทวนเข้าไปดูว่าสิ่งเนี้ยคืออะไร มันก็เลยยิ่งเข้าไปติดเข้าไปติดเนี้ยเจ้าค่ะ แล้วก็มีกัลยาณมิตรก็ก็ทักว่าแบบเอ้ยสองสามวันเนี้ยมีเรื่องอะไรที่มันแบบเหมือนวิตกหรือหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเงี้ยเจ้าค่ะ มันก็มันก็ยิ่งเข้าไปว่าเหมือนเข้าไป เข้าไปไอ้ตัวนี้อีกอะไรเงี้ยเจ้าค่ะแต่เมื่อเช้าพอดีเปิดที่ที่มีไฟล์หลวงตาคุยกับคุณมดนะคะ ที่หลวงตาพูดมาคำนึงสอนว่ามันไม่ว่าจะอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันมีการติดมันคือมันไม่มันไม่อยู่กับปัจจุบัน คือตรงนั้นมันก็ คือถ้าความพยายามที่ผ่านมามัน มันคือติดเข้าไปทุกทุกอย่างอย่างเงี้ยเจ้าค่ะมันมันก็ เหมือนจบตรงนั้นเจ้าค่ะ กราบขอความเมตตาหลวงตาเจ้า
ก็ตรงนั้นแหละ ที่บอกว่า เราหมายผิดนะ เราหมายตรง ว่าที่สุดมันจะต้องไปถึงความไม่มี แต่ที่เราหมายความไม่มีไว้ได้มันเท่ากับเป็นความมีไปแล้ว แล้วก็มีตัวเราไปหมายตรงความไม่มี เพราะมันไม่ถึงความไม่มีจริงๆทันทีมันก็ เพิ่มความทุกข์ นิดๆโดยที่เราไม่รู้ตัว แท้จริงนะความทุกข์นั้นก็เป็นความมี เพราะความไม่มีไม่มีแม้แต่ความทุกข์และความสุข มันถ้าเราสังเกตดูมันจะมีมีคลื่นพลังงาน มันไม่ได้เป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ แต่แม้แต่คลื่นพลังงานก็ยัง เป็นความมี คลื่นพลังงานที่รู้สึกว่ามันกดทับ หน่วงๆหนักๆอื้อๆตื้อๆนี่ยังเป็นความมีเลยนะ เลยว่ามันละเอียดกว่าที่ ที่ที่เรา เราเข้าใจว่ามันมันต้องเป็นความคิดเป็นอารมณ์ นี่มันแค่ มีพลังงานที่กดทับ มันรู้สึกว่า มันพอจะ สัมผัสได้ถึงความ หน่วงหน่วงหนักหนักไม่มากเลยนะไม่ใช่ว่ายึดถึงกระดาษแย่แล้ว เดี้ยงแล้วต้องกินยาแล้วยังบอกว่าไม่ยึดอะไรว่างเปล่านะไม่ใช่นะหมายถึงไอ้อย่างนั้นมันหลอกตัวเอง เราพูดคืนถึงความจริงคือ มันมันแค่มันมีมันมีสภาวะหรือมีอาการอะไรที่มัน หรือมีคลื่นพลังงานอะไร มันก็เป็นความมีแต่ไม่ได้มีใครไปทำลายความมี ก็คือความมีก็ปล่อยเป็นความมี เห็นว่ามันเป็นความมีไม่ใช่ความไม่มี แต่ก็ไม่ได้มีผู้ไปหมายแต่ถ้ามีผู้ไปหมายยึดถือความไม่มีก็เห็นว่าไอ้ความไม่มีเนี่ยมันกลายเป็นความมีแล้วมีมีตัวเราอะไปหมายยึดถือความไม่มี ดังนั้นมันจึงไม่มีการที่เข้าไปทำลายอะไรเช่นว่ามีพลังหน่วงๆหนักๆทึบๆตื้อๆมันก็ไม่ไม่ใช่ไปหาทางแก้อย่างนั้นจะมีตัวตนของผู้ที่มีซ้อนซ้อนซ้อนคือไม่อยากให้มีสภาวะอย่างนี้ที่มันตื้อๆหนักๆหน่วงๆอยากให้มันไปเป็นความไม่มีอย่างนี้มันจะโอ้โหกลายเป็นกิเลสอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานซ้อนซ้อนไปโดยที่ทำให้เราก็งงเลย เข้าไปเล่นในวังวนนั้นเลย ตอนนี้ก็มั่วเลยแต่เราก็แอบเห็นอยู่ว่า เจ้ามีอาการคล้ำๆลงไป เหตุใดจึงเรียก ก่อนที่เราจะไปก็เรียกพระเจ้ามา ก็เหตุเพราะว่าเราก็เห็นพระเจ้าแต่ละคนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจึงหาโอกาสที่จะเรียกพระเจ้ามา เพราะว่าเวลามันมีน้อย มันไอ้ความที่ทึบๆเนี่ย มันปรากฏออกมาไม่ใช่ว่าเราเห็นว่ามันน้อยๆแต่มันปรากฏออกมา เพราะฉะนั้น ไม่ต้องเป็นคลื่นพลังงานแต่เป็นแค่แสงสีก็ถูกจับได้แล้วเพราะความไม่มีไม่มีอะไรจับได้ แต่เห็นเป็นความมีแล้วแสดงว่ามันยังไม่ถึงความไม่มี แต่ไม่ใช่ว่าเราไปจับไว้ไม่หมายไว้ตรงความไม่มีแล้วจะให้ใครจับเราไม่ได้ถ้าเราไปหมายตรงความมีไม่มีมันกลายเป็นความมีตลอดสาย มันไม่มีสิ่งที่ยึดถือไม่มีสิ่งที่หมายและไม่มีตัวตนของผู้หมาย เมื่อไปเห็นท่านไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรอยู่ในใจที่เป็นเหมือนกะละมัง ที่ว่างเปล่าและไม่ไม่มีกะละมังที่ว่างเปล่า ไม่มีผู้ยึดกะละมังที่ว่างเปล่าสามอย่างนะไม่มีอะไรมายึดไว้ในใจเหมือนกับใจที่เป็นกะละมังที่ว่างเปล่าที่รองรับไว้ได้ สองเมื่อไม่มีอะไรแล้วเอ้ากะละมังว่างเปล่าแล้วคอยคานเข้ามาหลังไมค์แล้วยกมือขึ้นฟ้าตอนนี้ว่างเปล่าอย่างอันนั้นเขายึดกะละมังว่างเปล่า แต่จริงๆก็ไม่ว่างหรอกเขาทำเป็นไม่รับรู้สิ่งที่อยู่ในกะละมังที่ว่างเปล่าของใจแต่ไปสร้างกะละมังว่างเปล่าอีกใบหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายถ้าเป็นผู้ที่ ไม่ยึดอะไรจริงๆแต่เขายึดความไม่ยึดอยู่ โดยไม่รู้ตัวอันนี้ก็เนียนมากเลย เขาก็ จะยึดกะละมังว่างเปล่าไว้มันก็กลายเป็น มีสิ่งที่ยึดที่ให้เขาจับได้ ไม่ใช่ความไม่มีไม่มีคือไม่มีทั้งสิ่งที่มาใส่ไว้ในใจเปรียบเหมือนมาใส่ในกะละมังและไม่มีกะละมังที่ว่างเปล่าและไม่มีผู้ยึดความไม่ยึด ไม่ยึดกะละมังที่ว่างเปล่า นั่นแหละคือความไม่มี ที่แท้จริง เพราะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นนักสังเกตตัวยงไม่มีอย่างอื่นเลยที่จะที่จะทำได้นอกจากสังเกตเป็นนักสังเกตตัวยงจริง ไม่ใช่มีตัวไม่ใช่มีตัวเราเป็นสังเกตนะคือต้องเป็นนักสังเกตจริงๆไปบอกตัวยงนี่มีตัวเราเป็นนักสังเกต คือเป็น พูดอะไรก็เดี๋ยวจะติดกับหมดคือเป็น มีการสังเกตที่ละเอียดจากไม่มีผู้ที่สังเกต
เจ้าค่ะหลวงตา คือ จากตอนแรกเลยคืออ้อมยึดไอ้ความรู้สึกเนี้ยแล้วก็เหมือน ให้ค่าแปลความหมายมันก็เลยยึดเพิ่มเข้าเข้าไปลึกเข้าไปลึกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะ ความมีใดๆถ้าไม่มีผู้เสวยไม่มีผู้ยึด มันก็มันมันก็มันมันก็ไม่มีผู้ทุกข์มันจริงๆอ่ะหลวงตาอ้อมรู้สึกเลยว่าข้างในอ่ะมันมันเริ่มคล้ำมันเริ่มดำเจ้าตัวก็รู้สึกได้เอง แต่พอมีผู้ที่จะแก้ไขอะค่ะ
มันก็หนักขึ้นไปอีกทีนี้
ใช่ใช่ แต่ตรงเนี้ยค่ะจริงๆจะกลับเรียนถามหลวงตาด้วยค่ะ พอถึงเวลาจริงๆมันก็รู้อยู่แต่ว่า
แก้ตัวเองไม่ได้ พอคิดจะแก้เพราะว่ายังมีตัวเรายึดหมายไว้ในใจลึกๆมีตัวเรา เป็นตัวเป้าเป็นตัวหลักไว้ในใจ มีตัวเราเราไม่ได้สังเกตที่ ความมีตัวเรา ถ้าสิ้นตัวเราทุกอย่างที่ยึดไว้ไม่มีความหมาย เพราะยึดเหมือนที่บอกว่ายึดทุกอย่างมาไว้ในใจเหมือนมาไว้ในกะละมัง สองยึดกะละมังที่ว่างเปล่าคือไปสร้างใจที่ว่างเปล่า สามยึดความไม่ยึด หัวใจมันอยู่ที่ตัวเรา ก็คือผู้ยึดทั้งหมดถ้าไม่มีผู้ยึดที่พูดมาทั้งหมดไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้น มาจบที่ ความคิดปรุงแต่งเป็นตัวเราแต่ละขณะจิต มันเป็นสังขารปรุงแต่ง เป็นสังขารปรุงแต่ง
ค่ะ
พอความคิดความรู้สึกเป็นตัวเรา ไม่ว่าการดิ้นรนการค้นหาการพยายามทำอะไรเป็นอะไรการวิเคราะห์การหาเหตุผลทุกชนิด ไปเริ่มมาจาก ตัวเรา เข้าไป วิเคราะห์ไปดิ้นรนไปค้นหาไปพยายามพยายามไปจงใจตั้งใจเจตนา เพื่อ ผลประโยชน์ของตัวเราหรือจิตหรือใจของเรา ความทุกข์จึงเกิดขึ้น
เจ้าค่ะ
มันต้องเห็นว่าความคิดความปรุงแต่งทุกขณะที่เป็นตัวเราเป็นของของเราหรือเป็นจิตของเราหรือใจของเรามันเป็นความปรุงแต่งเป็นธรรมชาติของความมีที่เกิดดับที่เกิดตาย ในธรรมชาติที่ไม่มี มันไม่มีความคิดความปรุงแต่งเป็นตัวเราเป็นของเราเป็นจิตของเราหรือใจของเรา มันก็จะไม่มีตัวเราไปดิ้นรนไปค้นหาไปพยายามไปจงใจตั้งใจเจตนาไปทำอะไรเป็นอะไร แต่มันจะแม้มันจะมีกิริยาพฤติกรรมแบบนี้ มีความคิดความปรุงแต่งเป็นตัวเราไปดิ้นรนไปค้นหาไปพยายามไปทำอะไรเป็นอะไรก็ มันก็รู้ออกมาจากใจที่ไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ว่าสิ่งเหล่านี้พฤติกรรมเหล่านี้มันเป็นสังขารปรุงแต่งไม่มีใครหลงไปทำอะไรกับมันหรอกไม่มีใครหลงไปแก้ไขอะไรหรอก เพราะว่าความไม่มีมันไม่มีอาการไม่มีสภาวะอะไรที่จะต้องถูกแก้ไข มันไม่มีผู้แก้ไขความไม่มีอ่ะมันไม่มีสิ่งที่ยึดและความไม่มีอ่ะมันไม่มีผู้ยึด มันไม่มีผิดไม่มีถูก มันมีทั้งไม่มีทั้งอวิชชาและไม่มีทั้งวิชาไม่มีทั้งโง่และฉลาด ในความไม่มี ไม่มีทั้งโง่และไม่มีฉลาด ไม่มีผู้ยึดและไม่มีสิ่งที่ไม่มีผู้ปล่อยวาง ในในความไม่มีไม่มีไม่มีทั้งสิ่งไม่มีผู้ยึดและไม่มีผู้ต้องปล่อยวาง ไม่มีผู้ปล่อยวางด้วย เพราะไม่มีผู้ยึด ธรรมชาติที่มีก็คงมีอยู่อย่างนั้นแหละ ธรรมชาติที่ไม่มีก็คงไม่มีอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่มีทั้งการยึดและไม่มีทั้งการปล่อยวาง ไม่มีตัวเราไม่มีของเรา แต่ถ้ามันมีความคิดความปรุงแต่งเป็นตัวเราเป็นของเรา มีการยึดและมีผู้พยายามไปช่วยให้ไม่ยึด ก็เห็นว่ารู้ว่าจากใจว่า มันเป็นความมีทั้งนั้น ใจแท้ใจบริสุทธิ์มันไม่มีทั้งไม่มีทั้งผู้ยึดและไม่มีทั้งผู้ปล่อยวาง มันไม่มีทั้งผู้ที่ไปติดและไม่มีทั้งผู้ที่หลุดออกมา ไม่มีทั้งผู้ที่ไปติดอะไร และไม่มีทั้งผู้ที่หลุดออกมา เพราะมันไม่มีตัวตนของผู้ไปติด มันจึงไม่มีตัวตนของผู้ที่หลุดออกมา มันจึงไม่มีสิ่งที่ติดและไม่มีสิ่งที่หลุด ไม่มี ไม่มีจริงๆ มันจึงชื่อว่าไม่มี แล้วทำไมจึงบอกว่า เมื่อถึงตอนที่มันติด จึงช่วยตัวเองไม่ได้สักที เพราะมันมีใครติด และไม่มีใครพยายามช่วยตัวเราเองให้หลุดล่ะ เห็นไหม เพราะเรายังมีความรู้สึกว่ามีเราติด และเราพยายามจะช่วยตัวเราเองให้หลุด
เจ้าค่ะ
เราไม่ได้เห็นจากใจรู้จากใจที่เป็นความไม่มีว่า ไม่มีทั้งตัวตนของผู้ติดไม่มีทั้งตัวตนของผู้หลุดและไม่มีสิ่งที่ติด ไม่มีสิ่งที่หลุด ไม่มี ไม่มีก็คือไม่มี ไม่มีเหตุผลไม่มีแล้วจะต้องถามหาเหตุผลอะไรก็คือไม่มี ไม่ต้องอธิบายว่าแล้วความไม่มีมันคืออะไร ถ้าไปหาเหตุผลของความไม่มีคืออะไร มันก็เป็นความมีเรื่อยไป ไม่มีไม่มีเหตุผล ไม่มีแม้แต่เหตุผล ไม่ต้องการเหตุผลอะไรทั้งสิ้น เพราะความไม่มีไม่ต้องการเหตุผล ใครจะหาเหตุผลให้ความไม่มี มันก็จะมีตัวเราอะไปเอาเหตุผลนั้นและ เอาความรู้แจ้งจากเหตุผล ใช่ไหมล่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
พวกท่านจะต้องทบทวนนะที่เราสอนวันนี้พูดวันนี้ ถ้าท่านไม่ชัดเจนท่านต้องเปิดฟังฟังซ้ำแล้วก็ทบทวนตรงที่แต่ละคนที่ เราชี้แนะ ไม่งั้นท่านก็จะลืมเลือน อย่าปล่อยให้มัน ผ่านไป เพราะถ้าท่านไม่ทบทวนตรงนี้ในจิตของท่านโดยการสังเกต ไม่ใช่เอาไปคิดทบทวน แต่โดยสังเกตตามที่บอก อย่างต่อเนื่องจริงๆแล้วท่านจะเห็นความจริงด้วยใจของท่านเองโดยไม่ต้องถามใคร
เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ